สวัสดีครับ สวัสดียามแลงๆเด้อครับเด้อพี่น้อง อ่ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งครับ นี่เห็ดระโงกเหลือง เลย ครับ เกิดอยู่ใต้ห่มยางนาเด้อครับห่มยางนาปลูกเอง นะครับ นี่ นะครับ คุณกับแมน โอ้ อ่ะเดี๋ยวพาเมืองต้นยางนา นี่นะครับ ต้นยางนาอายุ ห้าปีครับ อายุห้าปีเต็มนะครับ ปลูกอยู่ ข้างให้หน้าเลยนะครับ ต้นนี้เป็นขั้นหน้านะครับ อ่าอยู่ข้างล่างนั่น เป็นต้นปอเทืองนะครับปอเทือง หว่านผสมกับเขาเนาะ นะครับ หว่านเป็นปุ๋ยพืชสดบานนี้เขาก็ตัด นะครับตัดเห็ดปุ๋ยนะครับ นี่ จ้ามือนี้ให้อะไรของเขาครับ นี่เลย เห็ดระโงกเหลืองนะครับ เห็ดระโงกเหลืองเหลือง <coughs> นะครับ สุดยอด บ่ธรรมดา เจ้าของนาบ่เห็นหรอกครับ พี่น้อง เพิ่นมาตัดหญ้า มันบอกว่าเห็ดระโงกออกเด้อว่าว่าซั่นไปเบิ่งแน่ว่าซั่น ก็เลยมาเบิ่งครับนี่ อ่า เห็ดระโงกเหลืองครับเหลืองอุ้ยหุ้ย ต้นนี้เพิ่นว่าเพิ่นเตะ <laughs> นี่ครับว่าเหน็บเอาเหน็บเอาบ่แม่นเด้พี่น้อง โอ้สิว่าข่อยเอามาเหน็บเอาบ่สิว่า ครับ <coughs> นี่บ่ได้เหน็บเอาเด้อ นะครับของแท้ ของแท้ ตัวบ่เป็นนะครับ <coughs> อ่าสำหรับผู้ใด สนใจอยากปลูกนะครับต้นยางนานะครับ หรือว่าต้นไม้ป่าหลายๆชนิดนะครับ เป็นไม้ยุ่งไม้ย่างไม้ดูไม้แดงเนาะ แต่ก็ติดต่อมานะครับในเขตจังหวัดอำนาจเจริญอุบล ยโสธร เข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าอยากกินเห็ด ระโงกอะ มีต้นยางนาครับต้นตะเคียน นะครับ ปลูกซะนะครับ นี่อันนี้ก็สวนผมเด้อ นะครับ นั่นครับผู้เพิ่นมาตัดหญ้าผู้เพิ่นเห็น เพิ่นเลยมาบอก <laughs> เห็ดระโงกออกเด้อว่าซั่นโอ้ยมันดีครับ ผู้ลางคนมันเขาเจ้าเก็บไปแกง <laughs> นะครับอ่า นี่อุโมงค์ต้นไม้นะครับ อุโมงค์ต้นไม้สีเขียวๆมองดูครับขนาดจักรยานก็ยังสีเขียว <laughs> นะครับ เป็นคนมัก สีเขียวๆนี่ครับ สบายตาดีนะครับ นี่ท้องนา ท้องนายามบ่ายๆบ่ายแก่ๆครับบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงแลง นะครับ ให้ทุกคนอินกับบรรยากาศไปนำกันครับ คิดฮอดบ้านเฮาในเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> คิดฮอดบ้านเฮานะครับ คิดฮอดทุ่งไร่ทุ่งนา คิดฮอดอีพ่ออีแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ ผู้เคย ป้อนข้าวป้อนน้ำนะครับ มาเบิ่งมาแยงเพิ่นนะครับเนาะ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ ให้เบิ่งส่ำนี้ละนะครับ เดี๋ยวสวนแปลนกว่านี้ให้ถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึง นะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ